สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้บีก็สิพาพี่น้องไปอัน ไปอ่าชมเมืองหรือว่าในเมืองFüssenเนาะจ้าพี่น้องจ้าคือมาตั้ง สองสามมื้อแล้วก็ยังบ่ได้ถ่ายในเมืองให้เบิ่งเลยนะจ้ามื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็บีก็เลย หลังจากกินข้าวเช้าแล้วบีก็เลยพามัน เที่ยวมาพามาเบิ่งเนาะจ้ะคือตอนเช้าน่ะยังบ่ค่อยมีคนหลายเนาะจ้ะก็คือถ่ายรูปสะดวกแล้วก็ได้ถ่ายวิวงามๆเนาะจ้ะแต่ตอนเช้าก็เงียบบ่มีคนหลายจ้ะแต่ว่าก็เป็นคนละ คนละฟีลกับตอนแลงกับตอนบ่ายๆก็สิมีคนพลุกพล่านเยอะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะก็สวยไปคนละแบบจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในเมืองเนาะจ้ะตอนนี้คือยังบ่มีคนตอนเช้าอยู่เนาะจ้ะเพิ่นก็มักมาถ่ายรูปตรงนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็เป็น เป็นแบบเอ่อขายของฝากเนาะจ้ะขายของฝากเป็นแบบพวก ของฝากนะเออ แล้วก็มีต่อไป เรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆถ้าตอนสักพักนะพี่น้องจ๋าสักประมาณสิบโมงอุ๊ยชุนนี่กู สักประมาณสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงจังซี้นะแม่ อ่ามี คนเยอะ คนเยอะแล้วก็รถอ่า คนก็สิย่างหลายเนาะจ้ะร้านค้าเพิ่นก็สิเอาโต๊ะเก้าอี้มาวางเต็มเบิดเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่ารถก็สิเข้าไปได้ตอนนี้เนาะจ้ะถ้าเกิดว่าร้านเต็มแล้วก็เออคนเอาเก้าอี้ออกมาแล้วก็รถเข้าบ่ได้อันนี้ก็มีร้านค้าทั่วไปจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ เสื้อผ้าหน้าผมก็มีทั่วไปจ้ะ กาแฟกาแฟก็ตามปกติคือในเมืองแหละจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าสวยเนาะจ้ะตอนนี้ ต่อมาก็ เป็นพวกอ่า เป็นพวกบ้านเป็นพวกที่เขาตั้งโชว์นะจ๊ะพี่น้องเนี่ย เนาะ เพราะว่า สไตล์ของเขาสิเป็นแนวนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็เอาเทียนเข้าไปข้างในเนาะจ้ะตรงบ้านนะเอาเทียนเข้าไปข้างในแล้วก็จุดเทียนแล้วก็สิมีแสงสว่างออกมามันสิงามเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย ทั้งนั้นเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นเป็นแบบ ตั้งโชว์เนาะจ้ะ มีเยอะมาก ฝั่งนี้ก็มีจ้ะ มีเยอะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้สวยเนาะ อันเนี้ยเป็นแก้วแล้วก็มีดาวแล้วก็มี ต้นไม้ข้างในเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือชุดเสื้อผ้าพื้นเมืองเพิ่นเนาะจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คล้ายๆชุดไทยเนาะจ้ะ เพิ่นสิใส่ประมาณนี้เนาะ มีหลายแบบเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็เป็นร้านใหญ่เลยเนาะจ้ะ ก็เป็นร้านทั่วไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าเพิ่นสิมีภาคใต้เพิ่นสิมีชุดในแบบของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ คือแต่ละภาคนะมันก็มีชุดในแบบ ในแต่ละภาคของของภาคใดภาคภาคนั้นนะจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นอีสานเฮาก็คือจะเป็นแบบว่าชุดชุดไทยชุดผ้าไหมอิหยังจั่งซี้แต่ละภาคเพิ่นก็สิบ่คือกัน แบบนี้แหมจ้ะพี่น้องจ้ะ เว้ยมันสะท้อนเนาะจ้ะ ราคาแพงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ละชุดนี่เนาะ เพิ่นสิแยกกันเนาะจ้ะ Kleid นั่นก็คือชุดเนาะจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบห้าเนาะจ้ะ Gürtel ก็คืออ่าเข็มขัดเนาะจ้ะ Tuch ก็คือผ้าพันคอเนาะ Tasche ก็คือกระเป๋า Schuhe ก็คือรองเท้าเนาะจ้ะแล้วชุดนี้เป็นพันกว่าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยชุดสีเขียวเนี่ยจ้ะ แต่ก็งามเนาะจ้ะ เนี่ยเพิ่นสิเป็นชุดประมาณของเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ นี่ต่อมาก็จะเป็นพวกอ่าช็อกโกแลตเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอันเนี้ยช็อกโกแลตมีหลายรสเนาะจ้ะส่วนมากจะเป็นช็อกโกแลตเนาะสตรอเบอรี่อิหยังก็มีเนาะเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้เพิ่นขายเป็นก้อนแบบนี้แหละจ้ะมื้อน่ะแฟนซื้อกินอยู่บ่จักจักบาทอันนี้ก็สิเป็นอีกข้างข้างหลังเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะตอนแรกที่วีถ่ายเบิ่งคือเป็นทางหน้าเนาะอันนี้ก็เป็นข้างหลังเนาะจ้ะตอนนี้ยังบ่มีคนคือเงียบถ่ายรูปกำลังดีจ้ะเพราะเวลาคนหลายค่ะ <laughs> สวนเสียนกันอยู่เนาะจ้ะเยอะอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเพิ่นเนาะจ้ะยืนอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะอันเห็นข้างหน้านี่คืออ่า อ่า ข้างหน้านี่ เป็นอ่า museum หรือว่าผลิตผลิตภัณฑ์เด้อจ้ะพี่น้อง ข้างหน้านี่ใหญ่นี่เนาะจ้ะ ก็เข้าไปเล่นได้เนาะจ้ะเข้าไปเบิ่งซุมผลิตอ่า พิพิธภัณฑ์เนาะจ้ะ ข้างหน้านี้ก็ ใหญ่เนาะจ้ะเข้าไปข้างในก็ได้เนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นเปิดหรือยังเนาะก็สิเปิดเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ทางนั้นก็เป็น อ้อมมาทางในเมืองเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองFüssenนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ปีมาบีก็เลยได้ถ่ายรูปไว้เนาะจ้ะ ไปฝากเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ก็แดดดีอยู่เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะจ้ะเพราะว่า เมืองอ่าส่วนมากเพิ่นสิมีแต่นักท่องเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็งามไปอีกแบบเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วคล้ายๆเป็นแบบว่า เยาวราชบ้านเฮานั่นแหม มีตึกราบ้านช่องที่เป็นแบบว่าติดๆๆๆๆกันแล้วก็วิวสวยจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย